แผนการจ่ายค่าตอบแทน Talk Fusion ตัวอย่างอธิบายเข้าใจง่ายดังนี้ รับรายได้ใน 1 นาที Talk Fusion คือผู้สร้างสรรค์แผนค่าตอบแทนที่จ่ายเงินทันทีครั้งแรกของโลก เมื่อได้รับค่าคอมมิชชั่นคุณรอเพียง 1 นาทีเมื่อได้รับแล้วระบบจ่ายทันที มีอยู่ 5 รูปแบบในการรับรายได้จาก Talk Fusion 1. Fast Start Bonus 2. Team Commissions 3. MEGA Matching Bonus 4. Rank Advancement Bonus 5. Leadership Pool ขออธิบายรายละเอียดของแต่ละช่องทางการจ่ายดังนี้ 1. ค่าคอมมิชชั่นจากการขายตรง Fast Start Bonus ได้รับ 28%เมื่อแนะนำคนใหม่เข้ามาซื้อแพ็กเกจได้โบนัสทันที จ่ายครั้งเดียว จำนวนที่จ่ายขึ้นกับแพ็กเกจที่เขาซื้อ เช่น ซื้อ 175 ดอลลาร์ได้รับ 50 ดอลลาร์ ซื้อ 350 ดอลลาร์ได้รับ 100 ดอลลาร์ ซื้อ 700 ดอลลาร์ได้รับ 200 ดอลลาร์ 2. รับรายได้จากทีมคอมมิชชั่น ซึ่งโครงสร้างเป็น binary ซ้ายขวา รายได้ไม่มีขีดจำกัด ตัดจ่ายรายสัปดาห์ ทุกครั้งที่มีคนซื้อแพ็กเกจบริการครบ 1 คู่ ซ้าย 100 คะแนนขวา 100 คะแนน ระบบจะจ่าย 1 cycle ระบบจะคิด cycle ละ 25 ดอลลาร์ ในการคิดคะแนนจะคิดจากดังนี้ ซื้อ 175 ดอลลาร์คิดให้ 100 คะแนน ซื้อ 350 ดอลลาร์คิดให้ 200 คะแนน ซื้อ 700 ดอลลาร์คิดให้ 400 คะแนน ตัวอย่างเช่น ในทีมซ้ายมี 2,000 คะแนน ในทีมขวามี 2,000 คะแนน คุณจะได้รับ 250 ดอลลาร์ในสัปดาห์นั้น 3. รับรายได้จาก Matching Bonus 10%จากการแนะนำตรงเป็นการให้รางวัลแก่โปรโมเตอร์ Talk Fusion จะได้แรงจูงใจจากรายได้ทีมคอมมิชชั่นของคนที่คุณแนะนำ ลึกลงไป 2 ชั้นชั้นละ 10% 4. รับรายได้จาก Rank Advancement Bonus โบนัสการเลื่อนอันดับจ่ายให้ครั้งเดียว ตั้งแต่ ระดับ 3 star จ่าย 500 ดอลลาร์ ระดับ Diamond จ่าย 1,000 ดอลลาร์ ระดับ Double Diamond จ่าย 2,000 ดอลลาร์ ระดับ Triple Diamond จ่าย 3,000 ดอลลาร์ ระดับ Diamond Elite จ่าย 5,000 ดอลลาร์ 5. รับรายได้ระดับผู้นำ Leadership Pool เมื่อทำคุณสมบัติถึง เช่น ระดับบรอนซ์จ่าย 25 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ Silver จ่าย 125 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ Gold จ่าย 250 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ 1 star จ่าย 500 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ 2 star จ่าย 750 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ 3 star จ่าย 1,250 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ Diamond จ่าย 2,500 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ Double Diamond จ่าย 3,750 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ Triple Diamond จ่าย 5,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ Diamond Elite จ่าย 6,500 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ระดับ Blue Diamond จ่าย 12,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ พิเศษ pool โบนัสเมื่อมีคุณสมบัติ Blue Diamond จะได้รับส่วนแบ่ง 1% จากยอดขายทั้งหมดที่ขายได้ โดยรวบรวมจากทั่วโลก หวังว่าท่านคงให้ความสนใจและสามารถสอบถามรายละเอียด และเข้าร่วมกับพวกเราในเร็ววัน